สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน rleasystyle นะคะสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปแรกหลังจากที่ RL ได้ผ่านการเป็น partner กับ YouTube นะคะ RL ก็อยากจะแวะมาขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ RL มาโดยตลอดนะแล้วก็หวังว่าทุกคนก็คงยังจะเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุน RL อย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ในวันนี้ RL ก็นำดอกไม้สวยๆนะคะมาฝากให้กับทุกๆคนนะคะแทนคำขอบคุณที่ RL อยากจะมอบให้กับทุกๆคนนั่นเองนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ RL ก็จะพยายามผลิตผลงานที่ดีๆออกมาให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ ในส่วนของบ้าน rleasystyle หลังนี้นะคะ RL ก็จะทำคลิปหลากหลายนะคะ ก็จะเป็นคลิปทั่วไปนะคะ สิ่งที่ RL วาง plan เอาไว้ก็คืออาจจะมีทั้งปลูกพืชผักสวนครัวนะผักไทยในเมืองหนาว แล้วก็พาทุกคนชมความสวยความงามของดอกไม้ในเมืองหนาว พืชผักผลไม้ต่างๆ ตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของการทำกับข้าวนะคะในสไตล์ง่ายๆ ในแบบฉบับของ RL อยู่ด้วยนะผสมผสานจะอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วในส่วนของบ้าน RL Channel จะยังคงเอาไว้ซึ่งเพลง cover เป็นสิ่งหนึ่งที่ RL รักนั่นเองนะคะ ก็คือการ cover เพลงนะคะในยุค 90 ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยากจะเป็นกำลังใจกับ RL ในการฟังเพลงนะคะในสไตล์ของ RL นะคะที่ RL นำมา cover ก็เป็นกำลังใจกับ RL ได้ในบ้าน RL Channel แล้วก็รวมถึงยังจะมีเกี่ยวกับพาทุกคนชมความสวยงามของสถานที่ต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นในประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็ RL จะเอาไว้ที่บ้านหลังนั้นนะคะในส่วนของเพลงแล้วก็บรรยากาศนะคะความสวยความงามชมวิวทิวทัศน์นะคะเกี่ยวกับประเทศเยอรมันนะคะ เพราะฉะนั้น RL ก็จะแยกออกในส่วนของบ้านหลังนี้จะไม่มีเพลง cover นะคะ รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเยอรมันเองก็ดีหรือว่าที่อื่นๆนะคะ RL ก็จะเอาไว้ที่บ้าน RL Channel นะแล้วก็ในส่วนของเพลงก็จะอยู่ที่นั่นนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาว่าทุกคนชอบแบบไหนนะคะอยากเป็นกำลังใจให้กับ RL ในรูปแบบไหนช่องไหนเอาที่ทุกคนพอใจ แต่ถ้าจะให้ดีติดตามไปทั้ง 2 ช่องเลยก็จะดีมากๆเลยนะคะ ทั้ง rleasystyle นะคะและ RL Channel นะคะ RL ขอบคุณมากมายสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับ RL มาโดยตลอดนะคะ หลังจากนี้ต่อไปเราจะพบเจอกันในรูปแบบต่างๆ ที่ RL ได้แจ้งมาให้ข้างต้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเจอกันแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับ RL ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ